เด็กสมัยนี้โตไวนะ เช้าลืมตาขึ้นมาเจอเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันก็มือด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร I wanna tell you about something just we should be together But it's something that be there just let me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในตอนเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart but I better pay them with you babe มันคิดถึงแต่เรื่องในทั้งคืน Tell me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้แค่เกณฑ์หาแล้วนั่งลงเรือฟื้น Oh baby I just get to call my last sweetheart Don't you know the thing that that's so beautiful จะขาดเธอไปก็เหมือนจะตายตะเกียกตะกายไม่ค่อยสบายทำยังไงให้เหมือนก่อนไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
เจ้าดอก
จะใจจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
เอาเป็นว่าแม้เข็มของนาฬิกายังไม่มีวันจะเดินกลับมาทุกครั้งทุกคราที่เคยจดจำมันทำให้ช้ำเหลือเกินแม่อยาก
เมื่อตอนเช้าไกลหน้าหนาวกินแต่ข้าวกับค้างคาวไม่มีเธอจึงกลับเบอร์ว่าอยากเจอเธอเหลือเก
เปรียิบกับด้ามปากกาที่หาไม่เจอต้องเพ้อละเมอนะเออเจ้าตัวจะรู้ตัวไหมฮะ
น เหมือนกับแสงในยามเช้าเคยงดงามในหน้าหนาวไม่อยากให้เธอต้องไปกับเขาจะทำไม่ทำให้ใครต้องร้าวรานไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
เหมือนจะเบลอ เจ้าดอก
จะใจจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร